ต้นไม้ได้ดีนะครับ มาดูครับ โลแนนนะครับแนน106ครับ แม่ การไปนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับในการ รถนะครับสังเกตดูดีๆนะครับว่ารถเวลาลงเนินขนาดแล้วรถในตัวรถนิ่งเนี่ยถือว่าช่วงล่างดีมากนะครับ ถ้ารถไม่โคลงเคลงมากสังเกตดูดีๆนะครับว่ารถใครที่มันนิ่งนะ ไม่ใช่ลงเนินสลับแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ แต่ถ้าเกิดใคร33กับ01เตรียมตัวนะครับ33กับ01ดูนะครับ ดูในการโยกหัวนะครับหัวรถโยกนะครับล้อไปแต่รถ คงทรงนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับนี่ทำไมมันเป็นเสน่ห์ของ106ครับเห็นไหมครับ ลงแล้วแม่ ปาด ขึ้นแน่นอนแต่ว่าแน่นเอาลงมาได้ เอาเนี่ยบอกมัน บนรถ ไปนะครับตอนนี้ เลดี้มาสองแล้วครับเลดี้มาสองแล้ว ครับ มีตัวอยู่3ใบนะครับ <laughs> เอาครับ เอาค่าสมัคร1,000 บาทนะครับ
มาแล้วตัวช่วยสำรองครับวันนี้ โอเคออกไปแล้วออกไปแล้ว
เอาละ โซ่พิสัยนะครับเสียสมานนะครับ
แลกแล้วตอนนี้แลกกันแล้วไม่มีเหลือ เอาเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วต้องโคแล้ว เร็ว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  ลงรถ อันนี้ทำไมตกลงกันอยู่แล้วทำไมไม่ลงรถ เหรอ มาถึงก่อนเขา ตกลงกันก่อนหรือเปล่าว่าใครจะลงรถอ่ะยังไม่ลงรถเลยมาถึงก่อนเขาไม่ลงรถ ตายตายลูกพี่คอย โอ้ย เซฟตี้เบียวไม่ออกใช่ไหมนี่ ตายเป็นตายเอสสุดท้ายบอกว่าเหลือแต่แก้อะไรนะ เหลือแต่แก้
เหลือแต่แก้ผ้านะครับเสียมานครับดูนะครับเสียมานรถคันเหลืองนะครับ
เนียนเนียนไปเนียนเนียนต่อ
แต่106นี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มาสังเกตดู
สูสี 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 อ่ะเนินนี้ไม่กลัวเนินนี้ไม่กลัว
เกมนี้นะครับดูเกมแคริบเบียนนะครับผมดูเกมแคริบเบียนนะครับแกจะใช้ทักษะแบบไหนครับดูดีๆครับ
มาแล้วโค้งเท่ากัน
แต่เติมหรือเปล่าครับ
ลงอีกเท่ากัน ส่งไหมถ้าไม่ส่ง จบถ้าไม่ส่งจบข่าว
แต่เติมหรือเปล่าครับ
ส่งมาแล้ว
เอาส่งแล้วครับโอเคแต่เติมนะครับ ระวังดีๆครับระวังดีๆครับระวังดีๆนะครับ ระวังดีๆนะครับระวังนะครับ ขับอย่างนี้ระวังนะครับขับอย่างนี้ระวังนะครับ
แ
ขับอย่างนี้ระวังนะครับ
โอ้โห โอ้โห มีอะไรจะแลกเหรอครับมีอะไรจะแลกเวลาดี
สุดยอดนะครับ
โอ้โห
สุดยอดนะครับก็ขอบพระคุณนะครับอูดิตเซอร์วิสนะครับที่ทำช่วงล่างของคันนี้นะครับ ถ้าช่วงล่างไม่ดีพลิกแล้วครับ